สวัสดีครับผมลงกลึงช่างต้อมวสินเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็นะครับ ซ่อมแข้งแตกครับให้ลูกค้านะครับ ก้านขาดนะครับฝ้าทะลุนะครับ ตอนนี้เชื่อมพอกแล้วก็กัด milling ใหม่ให้เลยนะครับผม ไม่รั่วไม่ซึมไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มนะครับ ตัวนี้เป็นแข้งของเวฟ125นะครับ วันเดียวเสร็จเช่นเคยนะครับผมงานซ่อมเล็กๆน้อยๆ นี่ก็ milling ให้หมดเลยนะเติมให้หมดเลยแล้วก็เหลือเจาะรูนิดนึงนะครับ ประกบได้เหมือนเดิมนะครับสนิทไม่ต้องเบิกใหม่นะครับ เบิกใหม่ข้างแพงครับ 2,000 กว่าบาทของดีๆของแท้นะครับ ไม่แท้ก็ไม่เหนียวเหลือระเบิดอีกนะครับ อย่างนี้ถ้าขี่พังอีกแตกอีกก็มาซ่อมได้อีกนะครับราคาหลักร้อยครับข้างหนึ่งนะครับผมไม่กี่ร้อยบาทนะครับ เอาไปใช้กันยาวๆเลยนะครับ งาน milling นะครับผมเดี๋ยวมาดูงานตีปอกบ้างดีกว่า ตัวนี้ก็งาน3วาล์วนะครับก็รับทำนะ3วาล์ว2วาล์วนี่ก็รับทำวันเดียวเสร็จนะครับผม ตัวนี้ก็ตีปอกลูกอะไรครับช่าง
71
71ครับโอ้โห ใหญ่มากกับตัวนี้ต้องเชื่อมพอกกันเลยแหละนะครับ จัดให้เนียนๆเน้นๆครับอะไหล่ซ่อมบำรุงอะไหล่ซิ่งส่งมาได้ครับงานเร็วครับช่วงนี้